ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ คนโสดช่วงนี้โสดไปก่อนนะคะ คุณยังไม่ตัดสินใจเลือกใครนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณยังต้องอาอยู่คนเดียว อยากอยู่คนเดียว อยากเดินทาง อยากท่องเที่ยว อยากจะเป็นอิสระนะคะในช่วงนี้นะ ยังไม่อยากมีข้อผูกมัดกับใครสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจ มีเรื่องไม่สบายใจ อย่าเอาแต่ใจตัวเอง ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจในช่วงนี้นะคะ ระวังจะทะเลาะกันและมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล หลายๆคนกำลังคิดเก็บเงินนะคะ สร้างครอบครัวนะคะ ใครที่รอข่าวดีจากต่างประเทศ คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณรอนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือ เลขที่บ้านแล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเขียว สีเขียว สีแดง สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ แปด หนึ่ง สี่ สอง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ